I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับแต่วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องเกม ค่าย พี จี แต่มาอยู่กันในค่าย พี พี เอองงไหม ก็จะบอกว่าวันนี้ผมมาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับแต่เรามาอยู่กันในค่าย พี พี เออ ก็มาอยู่กันในเกมเกมแสบเลยนะเกมนี้ <laughs> ก็วันก่อนผมโดนไปนะวัยรุ่นวันนี้มาแก้มือหน่อยนะ ก็ สตาร์ไลท์นะครับมา ก็จะซื้อแบบว่าเบสหนักๆไปเลยนะครับ สี่พันสอง เลยนะครับผมมา วันก่อนผมโดนไปหนักเลยนะเกมนี้นะ อ่ะวันนี้มาแก้มือนะครับตามคำเรียกร้องคนดูนะครับ ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่าย พี จี หรือค่าย พี พี นะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเออวันนี้ผมไม่ขอพูดอะไรเยอะนะ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัด อ่าแสบจมูกไปน้ำมูกไหลปวดสาเป็นไข้ตัวร้อนนอนไม่หลับเอ้าเรื่องนะครับปั่นก่อนปั่นก่อนหุ้ยสวย วันนี้ขอป้าแบบว่าเบาๆแล้วกันเดี๋ยวไปพากคลิปต่อไปจะหนักเออรู้เรื่องนะ เฮ้ยคูณไม่มีเลยเหรอ บ้าเนี่ย เหลี่ยมจัดโอ้โหดู แล้วทำไมกูต้องมารู้จักไอ้เกมอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยโอ้ยจะปวด <laughs> เฮ้ยคูณห้ามาว่ะ เฮ้ย สวย ซื้อไปหลายพันเลยนะซื้อไปสี่พันกว่านะ มันก่อนโดนหนักจริงๆค่าย พี พี นะผมยังไม่เคยแตะเกมอะไรเลย <laughs> โอ้โหค่าย พี พี เนี่ยตั้งแต่รู้จักมานะโดนไปสามสี่หมื่นนะครับไม่รู้โอ้จะปวด ตั้งแต่รู้จักค่าย พี พี นะผมยังไม่แตกเลยเอาจริงๆ โดนก็คือโดนนะแตกก็คือแตกนะพูดความจริงนะครับผมเออ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอกันมา อ่ะคลิปนี้นะครับขอยี่สิบห้าไลค์แล้วกันนะครับถ้าถึงเดี๋ยวจะลงซองไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับนะ โอ้โหอะไรวะ มันต้องไหลนะมันถึงจะเฟี้ยวนะเลยสี่หมุนผมว่าไม่น่าจะทันว่ะ <coughs> สตาร์ไลท์นะครับ จำชื่อให้ดีนะครับอย่าหาทำ <laughs> ดู โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยหัวจะปวดนะครับวัยรุ่นนะ มาสตาร์ไลท์นะครับสตาร์ไลท์ ก็ผมก็พากอะไรไม่เก่งนะเพราะว่าค่าย พี พี ผมไม่เป็นเลยจริงๆนะวัยรุ่นนะ แต่โหเกมเยอะมากค่าย พี พี นะครับ มันมีแบบว่าภาคหนึ่งภาคสองภาคสามด้วยนะบางเกมนะ เอ้าว้าวรัวๆอย่างนี้ก็สวยดิ คูณร้อยมันมีปะเห็นก็ได้กัน ผมเห็นช่องอื่นก็ได้กันนะคูณร้อยคูณอะไรนี่แหละคูณห้าสิบหรือคูณร้อยนี่แหละ แต่ช่องไม่มีเลยเหรอ มีแต่คูณสองคูณสามอะไรกับเนี่ย หัวจะปวด เอาแล้ว
Celestial bliss.
อะอะไรต่อวะเนี่ยดู โอ้โห
Divine.
อย่างวะ
Star kiss. Celestial bliss.
อ่ะโอเคอะไรต่อสีเหลือง สวยอะไรต่อวะเนี่ยดูทรง เฮ้ยดาว โอ้โห คือมันน่าจะมาประจันเป็นเสี้ยวนะ อ่ะขอหยุดไปเลยนะครับ เหลืออีกหกหมุนนะวัยรุ่นนะเออ ไหนสวยไว้คูณสี่มาแล้วมันจะต่อไหมเนี่ยนั่นแน่ ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วมันต้องไม่ต่อนะครับผมโอ้โหวัยรุ่นบักปอบจริงๆ
To the stars.
อีกสองหมุน เอาเรียบร้อยโดนอีกแล้ว โอ้โหโคตรสุด พี พี นะครับผมจำไว้ดีไอตาตาไลท์ ผมว่า พี จี ยังดีกว่านะจริงๆ <laughs> ผมไม่เคยแตกเลยอ่ะเออ ถ้าโดนรอบนี้ก็เกือบห้าหมื่นแล้วนะ
Let's go.
ฝากไว้ก่อนเมื่อไหร่จะมาเอาไปเนี่ย ตายโรบินนายเป็นไรเนี่ย ไอ้คูณหน่อย
Star Kiss.
คูณเยอะเนอะเออสวยอยู่ อ่ะมาถือว่าตัวคูณน้อยไปหน่อยนะครับ มันต้องไหลเยอะๆหรือไม่ตัวคูณต้องสูงอ่ะเออมันถึงจะแตกนะผมว่านะแต่ยังไม่เคยแตกว่ะ ขอเห็นหน่อยมันจะแตกเป็นจังได
Star Power.
Cosmic riches.
ทำไมกูต้องมารู้จักเกมอย่างนี้ด้วยมันเนี่ย
Nice.
โอ้ยน่าจะมีใจแก่สาวถ้ำก็พอแล้ว หัวใจลงมา โอ้โหเหลี่ยมจัด ถึงกับร้อง อ่าโอเคมาสีฟ้า เฮ้ยอีกตัวหนึ่งสีฟ้า โอ้โหอะไรวะ ไม่ไหลโอ้โหเกิน คูณก็น้อยจัดนะครับผมมันเหลี่ยม โอ้โหดู เออมาไหลหน่อยขอรองขอรอง สีเหลือง สวยสีแดง โอ้โห มันเหลี่ยม โอ้โหอะไรวะ สองพันหกซื้อไปสามพันนะโดนทุกไม้เลยนะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยจะปวด มา สามไม้โดนสามไม้เลยวัยรุ่น สตาร์ไลท์นะครับผมอืม
To the stars.
กดหยุดไปเลยนะครับผมคิดว่าไงก็โดนอีกไม้นี้ คูณไม่มี คูณไม่มีคิดว่าคูณไม่มี โอเค เอามาเหลืออีกสิบเอ็ดหมุนแต่มันไม่เหลี่ยมมันต้องมาบ้างเลยเออจะโดนทุกไม้เลยวันนี้ อ่าโอเคสีเหลืองลงมาคูณมีไหม สวย อะไรต่อวะเนี่ยเออถวยฉวยฉวย
Magnificent.
เออมา เหลือสิบหมุนนะครับแต่มันไม่เหลี่ยมนะมันต้องมาบ้างเลย
Stardust magic.
ไหลไปไหลไป สวยงามครับอะไรต่อ ปึ๊บ มันต้องมาตัวแพงๆกว่าวัยรุ่น มา ตัวคูณไม่มี จบแล้ว สวยตัวคูณหน่อยตัวคูณ โอ้โห ตัวคูณไม่มี ผมว่าตัวคูณไม่มี เอาดิไม่มีแน่เลยตัวคูณ จบแล้ว อือหือจบแล้วตัวคูณไม่มีนะครับ ดู
To the stars.
เออสวย มันไง หัวใจไม่ได้วะ โอ้โห เกือบขิดนะครับ ก็ได้ตัวหัวใจนะวัยรุ่นมันก็จะสูงกว่านี้หน่อยนะ โอ้ยรอดหมดวิด ไหลหน่อยอีกรอบนึงได้ไหม <laughs> โอ้โห ความเสี่ยงสูงมากนะเอาจริงๆนะครับ มาซื้อยัดไปเลยอย่าไปหยอง หรือว่ามันชอบไหมเรากดหยุดก็ไม่รู้นะมาลองกดหยุดอีกรอบดิ
Let's go.
ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยนะ เอาคูณมา โอ้ย สวยอะไรต่อวะเนี่ย อ่ะขอหยุดนะครับ สวย คูณ คูณ ตัวคูณไปใส่หมดเนาะ โอ้ตัวคูณไม่มาว่ะผมว่าสวยดิ บ่นจนมา <laughs> บ่นจนมาวัยรุ่นเป็นไง บ่นเยอะเกิน อ่าโอเคนะครับคูณมาแล้วมันน่าจะไม่ไหลนะผมว่า
Magnificent.
สวยสวยไปได้ดี รอบนี้ไปได้ดี
Cosmic riches.
อุ้ย มีคูณสิบด้วยนะ
Feel bliss.
เฮ้ยสวย ได้เพิ่มเมื่อกี้หมุนห้าหมุนเองเหรอ มากดหยุดไปเลยนะครับ
Lightspeed.
สวยดอกนี้คูณคูณ คูณ โอ้โห
Lightspeed.
เหลี่ยมจัดนะครับผม โอ้โหดู เหลี่ยมเกินมันน่าจะไหลนะเอาจริง โอ้
Cosmic riches.
เรียบร้อยสตาร์ไลท์
Stardust magic.
ไหลหน่อย โอ้โห
To the stars. Cosmic riches.
หัวใจมาขอสักรอบเถอะ
Magnificent.
โอ้โหเหลี่ยมจัดนะครับผมวัยรุ่น จะไปต่อดีไหมเนี่ย คิดว่าจะไปต่อน่าจะโดนนะ อ่ะไม่มีคูณแน่เลยทรงนี้ เอาตัวขอคูณหน่อยขอ กูว่าแล้วไม่มีคูณ โอ้โห ซื้อไปสี่พันห้านะ มันแตกไม่สุดว่ะ แม่งแตกไม่สุดว่ะ
Free spin.
Let's go.
มา โดนวาวไปสองนะครับ โดน
Star Kiss.
เรียบร้อย
Lightspeed.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเหลี่ยมเกิน แล้วมันจะแตกไงวะเนี่ยคิดดู แล้วคูณสิบไม่มี อันดับแรกก็อยากรู้ว่ามันแตกประมาณไหนอะเออ คือมันต้องมีคูณสูงแล้วก็ต้องไหลเยอะเออ ทำมาไหลหน่อยมา ยาวไปซ้อนมาก่อนอันดับแรกอึ๊บ ซื้อไปหกพันนะครับเหลือค่าหมุนนะถือว่าสูสีนะ ถือว่ามีเสียวอะเออ อ่ะโอเคตัวคูณเสกตัวคูณอึ๊บ โดนยังไงก็โดน ไอ้หวังตายแน่ตายแน่สมหวัง สวยสวย เออมางี้ดิ บับเข้าไป โอ้โหรอดลุดวิดนะผมหนีเลยไม่อยู่ว่ะวัยรุ่นผมว่าไม่ไหวว่ะเกมนี้จริงๆ ผมว่าไม่ไหวว่ะ <laughs> โอ้ย อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับเดี๋ยวไปต่อเกมต่อไปเลยนะเกมนี้ไม่ไหวจริงๆวัยรุ่นนะก็โอเคก่อนตัวลาไปก่อนนะครับอือหืออย่าทำเกมนี้นะไปทำเกมอื่น